ตั๊ก บงกช หากใครติดตาม ไอ จี ของเธอ ปัจจุบันนี้ เธอมักจะเผยเคล็ดลับการลดน้ำหนักให้แฟนคลับที่ติดตามดูอยู่เสมอ และเป็นที่ทราบกันดีว่า เธอนั้นน้ำหนักเคยพุ่งไปถึงเกือบร้อยกิโล แต่ถึงตอนนี้เธอก็กลับมาผอมเพรียว เหมือนตอนสมัยสาวๆอีกครั้ง แม่อย่างกับสิบสี่อีกครั้ง
รู้ไหม ฉันเหมือนสิบสี่อีกครั้ง
เรียกได้ว่าปัจจุบันสวยแซ่บกว่าเดิมเป็นอย่างมาก ถึงแม้จะมีคนเมาว่าเธอนั้นไปศัลยกรรมตัดกระเพาะก็ตาม ซึ่งเธอก็ออกมาเผยโต้ตอบอย่างเจ็บแสบ เพราะเป็นที่ทราบกันดีว่า เธอนั้นขยันออกกำลังกายแค่ไหน เพียงแค่แวบแรกก็เล่นเอาชาวเน็ตตกใจกันไม่น้อยกับการนวดกระชับผิวเปลือกส้ม โดยเธอได้โพสต์คลิปดังกล่าวลงไป พอมองครั้งแรกคิดว่าเธอนั้นถอดเสื้อผ้าหมด แต่กลับไม่ใช่ เพราะว่าเธอแต่งชุดแบบรัดรูป ชนิดที่เห็นทุกสัดส่วนของเธอไปหมด ถึงอย่างไร สิ่งหนึ่งที่เห็นในคลิปก็คือผิวหุ่นอันบางเฉียบของเธอที่เปลี่ยนไปมาก บอกได้คำเดียว กระชับไปหมด อือหือ อะไรมันจะฟิตขนาดนั้น เห็นแล้วของมันขึ้น
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เป็นการนวด
เป็นการนวดกระชับให้กล้ามนะคะกำจัดเซลลูไลท์ค่ะ
อืม นวดลดกระชับกำจัดเซลลูไลท์นะคะ
ไม่เจ็บนะคะ
ผ่านมาทางหน้าตั๊กนิดนึงก็ได้ค่ะพี่ มาใช้บริการได้นะคะที่เอ่อ เอ็ม แอนด์ ที นะคะ ที่ตึกอับดุลลาฮิมนะคะ ชั้นห้า ไม่เจ็บเลย
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดข่าวสารที่สำคัญ เนี่ย ดูดิ